สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาซ่อมแซมขาเก้าอี้นะครับ ก็คือเขาหักแล้วก็หลุดออกมาเลยนะครับ นี่ครับก็เก้าอี้เรายังใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าขาครับหักนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมกันง่ายๆครับ โดยที่เราจะใช้ลวดนะครับ ก็จะเป็นลวดนะครับ เป็นลวดอลูมิเนียมแบนแบบนี้นะครับ หรือใครไม่มีก็สามารถใช้ลวด กลมก็ได้นะครับ ก็ซ่อมได้ครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ ตัวหนึ่งก็แพงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเจาะรูนะครับ เพื่อจะทำการเย็บนะครับ นี่ครับพลาสติกเขาไม่ผุนะครับ เราสามารถเย็บได้นะครับ ซ่อมแซมได้เราไม่ต้องไปใช้ไม้ดามนะครับ นี่ครับผมก็จะทำการเจาะรูนะครับ เพื่อยึดนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเจาะรูมานะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้ครับ เราก็จะทำการใช้ลวดผูกเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นลวดนะครับ ลวดแบนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาผูกเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะใช้เป็นคีมล็อกนะครับ ในการบิดนะครับ ถ้าเป็นคีมนะครับ เขารู้สึกว่าเขาจะแข็งนะครับ นี่ครับ ใช้คีมล็อกบิดนะครับ เมื่อบิดแล้วก็ถ้าไม่ลงเราเคาะลงไปนะครับ นะครับ บิดลักษณะนี้นะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับก็ลักษณะนี้นะครับ บายสวัสดีครับกล้องก่อนครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการ เย็บนะครับ เราก็จะได้เก้าอี้กลับมาใช้ใหม่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวหักแล้วนะครับ ก็สามารถ ซ่อมแซมได้นะครับ โดยการใช้ลวดนะครับ ถ้าใครไม่มีลวดแบนแบบนี้ก็ใช้ลวดกลมก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งก็หลายร้อยนะครับ เก้าอี้พลาสติกก็รวมๆ200นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ